โอ้ยละนอ แล้วมาเธอนี้เวลาการผันผายมันคือสายแม่น้ำผ่าน ไทยกับลาวมีด่านร่วมขัวความนั้นห่วมแดน อยู่กันคนละแคว้นกะเที่ยวทองถามหา ลาวบ่ไปกะไทยมา ยองยามถามทวง ลำโขงของแดนกันความสัมพันธ์บ่ได้ลาย สองประเทศน้องและอายเที่ยวย่ายย่องยาม เดี๋ยวนี้ขัวข้ามน้ำเพิ่นเอิ้นว่าเป็นสะพาน จากหนองคายเวียงจันทน์เพิ่นว่าหินลอยน้ำ งูใหญ่สองโตขามลำโขงแล้วสองบอน เมืองเวียงจันทน์นครกับหนองคายฟังนี้บอนเขาเอิ้นว่าฟังไทย มิตรภาพจื้อไว้ดอกขามใส่เวียงจันทน์ มุกดาหารกับสวรรค์นาเขตเฮากะพวมแล้ว เป็นศูนย์กลางนอสาแล้วอินโดจีนสินค้าส่ง ประตูออกประเทศส่งขายค่าแลกสิ่งของอินโดจีนนั่นพี่น้องชาวทวีปเอเชีย บูรพาอาคเน สิออกมาทั้งพี ไทยกับลาวสองเฮานี่จับมือกันนั่นมันแกนเปิดพรมแดนประเทศบ้านเงินใส่สิคอยมี ความเจริญไม่นี่อย่าลืมหีดของหลัง คอยระวังไผมันหีดของให้มีไว้ วัฒนธรรมไทยกับเล่าเอ๋ยอย่ามีราวสาวเอ๋ยนางเพิ่นเอิ้นว่าโอ้ย นอ มันสิโปบาดลาบักแตงสร้างหน่วยไป ให้เจ้าหักกันเด้อสองประเทศน้องอายอย่าก้าวกายกิจการกันเด้อ ไผในของไผมันให้เบิ่งเอาเมืองบาน ซอยกันทั้งสองด้านไทยกับลาวอย่าได้ลวงประเพณีแห่นห่วงศีลธรรมเปิงหีดบ้านไผเล่านั้นอย่าสลาย ลายาเอาหีดต่างข่ายมาจากแดนไกล วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมลาวบ่าวสาวระวังไว้ ละย้ำจับโทรศัพท์ได้โทรหากันอย่าเว้าแว โทรหากันให้เว้าแต่สิ่งที่มันถูกต้องอย่าจ้ามองบ่แม่นแนว สองสะพานสร้างแล้วดอกขามใส่ลำโขง ให้คอยใส่มงมง โอ้ยมอง มองเจริญไปพุ่น ยาสิโทรศัพท์วุ่นคุยกันไปมองบ่แมน บอกผู้บ่าวทางไทยแลนด์ กับสาวลาวนอฟังสาย สะพานแล้ว จังเที่ยวหาสะพานแล้ว จังเที่ยวหาอำคาเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย ละนาง